สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ วันนี้เรามาเล่นของใหญ่กันอีกทีครับ เรามาพาทุกคนมาอยู่กับเรื่องของเครื่องปรับอากาศกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่ในระบบ แอร์ขนาดใหญ่นะครับ ก็คือระบบ VRV นะครับของไดกินนะครับ ระบบ VRV นะครับ เบื้องต้นทำความเข้าใจนิดนึงก่อนก็คือระบบ แอร์ที่ใช้ระบบน้ำยานะครับ แต่คอยล์ร้อนเพียงจำนวนน้อยๆ ใช้กับคอยล์เย็นได้หลายตัวนะครับ อของมิตซูบิชิเขาก็จะเรียกว่า VRF แต่ของไดกินเขาจะเรียกว่า VRV นะครับ วันนี้ที่พามาทำอะไรเหรอครับ มีคำถามนะครับว่าถ้าระบบนี้มีปัญหาจะแก้ปัญหายังไงในเมื่อคอยล์ร้อนมันมี แค่ไม่กี่ตัว ถ้าคอยล์เย็นคอยล์ร้อนเสียไปสักตัวหนึ่งมันก็จะ error ไปทั้งหมดนะครับ มันมีวิธีการหนึ่งที่จะช่วยทำให้มันสามารถใช้งานไปได้ก่อน นั่นก็คือการบายพาสนะครับ อ่าช่างไงขอสมมุติเหตุการณ์ตอนนี้นะครับคอยล์ร้อนจะปกติแล้วจะมีด้วยกันสามตู้นะครับ ซึ่งจะมีได้หนึ่งตู้ก็ได้สองตู้ก็ได้นะครับ หรือว่าสามตู้ก็ได้ สูงสุดได้สามตู้นะครับ อ่าเมื่อสามตู้นะแต่ละตู้ก็จะมีเป็นตู้ master นะครับ แล้วก็ตู้ slave หนึ่ง slave สองแต่โดยปกติวางเรียงกันมันไม่ได้หมายความว่ามันจะเรียง master slave หนึ่ง slave สองเสมอไป แต่ส่วนใหญ่ก็จะมักจะเรียงนะครับ แต่ไม่เสมอไป ดังนั้นต้องมีวิธีการตรวจสอบดูก่อนนะครับ ว่าตู้ไหนเป็นตัวไหน ส่วน Error Code ของ แอร์ ประเภทนี้มันจะมี sub code นะครับ เพื่อจะบ่งบอกว่าตู้ไหนที่กำลังมีปัญหาอยู่ เราสามารถที่จะพักตู้ที่มีปัญหาเอาไว้ แล้วก็ใช้งานเฉพาะตู้ตัวที่ใช้ได้ไปก่อนได้นะครับ เรียกว่าวิธีการบายพาสนะครับ ผมสมมติเหตุการณ์ตอนนี้นะครับแอร์ขึ้น Error Code อี สองขีดศูนย์หนึ่ง ซึ่งจากความหมาย อี สองขีดศูนย์หนึ่ง มันแปลว่าคอมเพรสเซอร์ของตู้ master มีปัญหาครับ ทีนี้ เห็นว่า มันจะมีฝาอยู่ด้านหน้านะครับ ผมถอดไปแล้วสองตู้นะครับ เพราะว่าในสามตู้นี้เนี่ยมันจะมี slave master master slave หนึ่ง slave สองใช่ไหมครับ ผมต้องการจะเช็คดังนั้นผมเปิดแค่สองตู้พอนะครับ เพราะว่าในการที่จะทำการบายพาสเราต้องทำที่ตู้ master เท่านั้นนะครับ ดังนั้น ถ้าเราหาชื่อของสองตู้ได้อีกตู้หนึ่งเราก็ไม่ต้องหาก็ได้ครับว่าเป็นตู้อะไรนะครับ ก่อนอื่นมาดูวิธีการตรวจสอบก่อนว่าตู้ไหนเป็นตู้อะไรนะครับ เราเปิดฝาออกมานะครับ มันจะมี ช่องตรงนี้นะครับ ให้ทำการกดปุ่มโหมดหนึ่งครั้ง กดปุ่มโหมดหนึ่งครั้งนะครับ ตัวเลขมันจะมองไม่ค่อยออกนะครับ แต่ว่าจริงๆมันเป็น อ่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ทีนี้ให้ทำการกดปุ่ม return คือปุ่มที่สามนะครับ กดหนึ่งครั้ง อ่า มันจะขึ้นเป็นเลขศูนย์ ความหมายของเลขศูนย์ก็คือเป็นตู้ master นะครับ ถ้าเป็นเลขหนึ่งคือตู้ slave หนึ่ง เป็นเลขสองคือตู้ slave สอง โอเค ทีนี้มาลองดู ถ้าต้องการจะออกนะครับ ก็กดปุ่มโหมดหนึ่งครั้ง บี เอส หนึ่ง นะครับ กดหนึ่งครั้งมันก็จะดับไปนะครับ มาดูวิธีการดูอีกตู้หนึ่งนะครับ อ่า ปกติแล้วมันจะมีแผ่นปิดเอาไว้กั้นเอาไว้นะครับ ให้ทำการกดนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงขึ้น อาจจะยากสักหน่อยครับ ทีนี้ ทำเหมือนกันครับ กดปุ่มโหมดหนึ่งครั้ง ขึ้นเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ จากนั้นกดปุ่ม Return ปุ่มที่สามนะครับ บี เอส สาม หนึ่งครั้ง อ่า มันขึ้นเป็นเลขหนึ่งนะครับ ขึ้นเป็นเลขหนึ่งหมายความว่าตู้นี้คือตู้ slave หนึ่งนะครับ แน่นอนอีกตู้หนึ่งก็จะขึ้นเป็นเลขสองก็คือตู้ slave สองนะครับ อ่า ในที่นี้ เราจะทำการ bypass นะครับ ตู้ master นะครับ ไม่ว่าจะต้องไม่ว่าจะบายพาส ตู้ไหนก็ตามนะครับ ทุกครั้งจะต้องมาทำที่ตู้ master เสมอ นั่นคือสิ่งที่ต้องจำไว้นะครับ อ่า วิธีการนะครับ มันจะมีวิธีการก็คือนะครับ กดปุ่มโหมดนะครับ ค้างเอาไว้ อ่า มันจะขึ้น สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่า ทีนี้ทำการกดปุ่มเซตนะครับ ตามจำนวนนะครับ ซึ่ง ถ้าต้องการบายพาสตู้ master ให้กดเป็น สามสิบแปด ถ้าต้องการบายพาสตู้ slave หนึ่งเป็น สามสิบเก้า แล้วก็ตู้ slave สองให้เป็น สี่สิบ นะครับ โอเค ทีนี้ก็ทำการกดปุ่มเซตปุ่มตรงกลางนะครับ ปุ่ม บี เอส สอง กด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ให้มันเป็น สองจุดสามแปด แบบนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Return ปุ่ม บี เอส สาม นะครับ หนึ่งครั้ง อ่า มันจะขึ้นเป็นเลขศูนย์ ความหมายของเลขศูนย์คืออะไร เลขศูนย์ก็คือไม่ได้ bypass นะครับ ถ้า bypass คอมลูกที่หนึ่งให้เปลี่ยนเป็นเลขหนึ่ง bypass คอมลูกที่สองให้เปลี่ยนเป็นเลขสอง และถ้า bypass ทั้งตู้เลยก็เปลี่ยนเป็นเลขสาม ทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเลขสามนะครับ โดยการกดปุ่มเซตนะครับ เพื่อเปลี่ยนจำนวน อ่ามันจะวนนะครับ มันจะวนอยู่แค่นั้นศูนย์หนึ่งสองสามผมเรียกเป็นเลขสามจากนั้นกดปุ่ม return เพื่อยืนยันคำสั่ง กดหนึ่งครั้งตัวเลขจะหยุดกระพริบนะครับ จากนั้นกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ โอเค เมื่อยืนยันสำเร็จกดสองครั้งเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นกลับมาที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ เป็นอันเรียบร้อยครับ จากนั้นก็กดปุ่มโหมดหนึ่งครั้งเพื่อออก นี่ก็คือการบายพาสนะครับสำหรับตู้ master ถ้าต้องการจะบายพาสตู้ slave หนึ่งก็ต้องมาทำที่ตู้ master อยู่ดีนะครับ แต่เปลี่ยนการกดเป็นเลขสามเก้านะครับ ถ้าตู้ slave สองก็เป็นสี่ศูนย์อย่างอื่นทำเหมือนกันเลยครับ ทีนี้ถ้าต้องการจะปลดการบายพาสก็เข้าไปเหมือนเดิมครับ กดปุ่มโหมดค้างเอาไว้ จากนั้นก็กดไปที่เดิมครับ กดปุ่มเซตสามสิบแปดครั้งเหมือนเดิมจากนั้นกดปุ่ม return หนึ่งครั้ง อ่า มันยังเป็นเลขสามใช่ไหมครับ เพราะเราบายพาสไว้อยู่ สามารถมาตรวจสอบได้ครับว่ามันถูกบายพาสหรือเปล่า กรณีที่เราเข้ามาช่างเข้ามาโดยที่ไม่รู้ว่าคนก่อนหน้าเขาทำอะไรไว้มาตรวจสอบดูได้ มันจะทำให้ตู้มัดตู้มัดตู้ที่เราบายพาสอยู่มันไม่ทำงาน จากนั้นกดปุ่มเซตเพื่อเปลี่ยนนะครับ โดยเปลี่ยนให้เป็นเลขศูนย์เหมือนเดิม จากนั้นกดปุ่ม return หนึ่งครั้ง เลขศูนย์จะติดค้างไม่กระพริบ จากนั้นก็กดอีกครั้งหนึ่งจะกลับมาที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดปุ่มโหมดเพื่อออก แค่นี้ก็เป็นการปลดการบายพาสเรียบร้อยครับ โอเคครับ ส่วน error code อะไรต้องบายพาสตัวไหน ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามที่ call center แผนกเทคนิคของ Daikin ก็ได้นะครับ ที่ หนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็แต่ละ error code ก็จะบ่งบอกว่าตัวไหนมีความหมายได้ อาจจะบายพาสตู้ไหนก็แล้วแต่ หรือดีไม่ดีก็บายพาสเป็นคอมลูกๆไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้มาเล่นของใหญ่นะครับ โดยเนื่องจากว่าช่างไอได้ข้อมูลจากทางทีมเทคนิคของไดกินนะครับ เรื่องของเป็นเอกสารวิธีการบายพาสแล้วก็มันอาจจะดูเหมือนยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูนะครับเนี่ยช่างไอจะให้ดูนะครับ เอกสารที่แผนกเทคนิคเขาทำมาไว้นะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถแคปหน้าจอตอนนี้ แล้วก็เก็บเอาไว้ดูทีหลังก็ได้นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ ช่างสามัญประจำบ้านมาเล่นของใหญ่นะครับ วันนี้ช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ต้องลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ